สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะค่ะวันนี้ดิฉันจะเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ของดิฉันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการมีคู่ครองนะคะการมีแฟนอะไรพวกเนี้ยค่ะ ดิฉันอายุมาจะ50แล้วนะคะ ตอนที่เรียนหนังสือจะไม่มีแฟนเลยเพราะว่าเมื่องั้นจะเรียนหนังสือไม่จบนะคะ แล้วก็ เข้าทำงานก็อายุ20แล้วก็เรียนต่อปริญญาตรีไปด้วยทำงานไปด้วยนะคะ แล้วคราวนี้ช่วงที่ดิฉัน19ย่าง20เนี่ยมีผู้ชายมาชอบก็คืออายุ28ผู้ชายไทยนะคะ28ดิฉันตอนนั้น19ยังเรียนไม่จบชั้นปวสนะคะคราวนี้เขาไม่หล่อแล้วเราก็เป็นแบบเด็กวัยรุ่นเราก็ชอบคนหล่อค่ะก็ปฏิเสธเขาไปค่ะปฏิเสธเขาไปแล้วก็เขาก็ไปแต่งงานคนอื่นนะ อีกหลายปีอยู่ค่ะเขาก็ไปแต่งงานกับคนอื่นเขาก็โทรมาบอกค่ะแต่เราก็ไม่ได้เสียใจอะไรเพราะเราไม่ได้รักนะคะ อันนี้มาจากนั้นน่ะ ชีวิตดิฉันน่ะก็เจอแต่คนที่ไม่จริงใจนะคะ ก็คือ หมายถึงว่าเขาเลิกครอบครัวไม่ได้นะคะ ตอนที่ดิฉัน25เนี่ยก็เจอผู้ชายคนหนึ่งอายุ33แต่ว่าเขาเลิกครอบครัวไม่ได้แต่เขาบอกเราว่าเขาระหองระแหงจะเลิกนะคะดิฉันก็อ่อนประสบการณ์ค่ะก็ โอเคก็โดนโอ้ภรรยาเขาอาละวาดภรรยาของเขาอะนะคะอาละวาดก็โอเคจบไปดิฉันก็อับอายไปตอนนั้นโซเชียลมีเดียอะไรทีวีอะไรมันไม่ได้ดังอย่างนี้ค่ะก็มันก็เป็นการโทรศัพท์ข่มขู่ด่าว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็รู้กันในวงแคบก็ในที่ทำงานดิฉันเท่านั้นเองค่ะแต่ก็ดิฉันก็เป็นฝ่าย ออกมาเพราะว่า ดิฉันเป็นแค่แฟนหรือเป็นแค่คู่ควงของสามีเขาค่ะก็โอเคจบ ดิฉันก็โอ้ ก็เรียกว่าจิตตกเลยค่ะ จิตตกก็แต่ว่าทำงานได้แต่เพียงแต่ว่ามันแบบว่าเหมือนกับร่างที่ไร้วิญญาณกว่าจะดึงจิตขึ้นมาได้นะคะ อันนี้ตอน25เบญจเพสเลย จากนั้นก็มา ดวงก็มาเจอแต่คนที่มีเจ้าของค่ะผู้ชายไทยทั้งนั้นเลยนะไม่มีฝรั่งค่ะ เจอมาแต่ผู้ชายมีเจ้าของ ค่ะ อีกสัก หลายคนเหมือนกัน ค่ะคือพอเรารู้ว่ามีเจ้าของอ่ะเราก็ถอยออกมานะถอยค่ะ หรือบางทีถ้าคนไหนที่ดิฉันรักคือยังเจ็บถ้าถอยออกมาดิฉันก็ยอมกินน้ำใต้ศอกค่ะก็หลบๆซ่อนๆเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ต้องคบแบบหลบๆซ่อนๆนะคะเพราะว่า คุณพ่อไม่ทราบค่ะคุณพ่อคุณแม่จะไม่ทราบนะคะเพราะว่าอยู่บ้านกันคนละหลังนี่ฉันอยู่บ้านหลังนี้คนเดียวค่ะ แต่ว่ามันเจริญไงอยู่ในที่เจริญคุณพ่อไปอยู่บ้านสวนค่ะ ก็แต่ว่าดิฉันน่ะกลับบ้านเร็ว ก็คือจะเจอผู้ชายที่มีเจ้าของแล้วเนี่ยชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงแค่นั้นหลังเลิกงานนะคะแล้วก็รีบเข้าบ้านก็ไม่เกิน2 ทุ่มค่ะก็ขับรถยนต์รถใครรถมันค่ะ เพราะว่าดิฉันก็มีครบอ่ะคือมีบ้านคือบ้านนี้คุณพ่อค่ะเป็นบ้านชื่อคุณพ่อค่ะบ้านมีรถ มีหน้าที่การงานมีเงินเดือนค่ะมีความรู้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็คือก็ค่อนข้างจะ perfect ตรงนี้นะคะที่จริงผู้ชายเนี่ยอยากได้เข้าใจแต่ว่า ภรรยาเขาว่าไม่ให้นะคะมันจะเกิดการอาละวาดขึ้นมาค่ะ ก็ถ้า ดิฉันถือว่าเป็นคู่เวรคู่กรรมด้วยค่ะพอมันจบไปทั้งหมดอ่ะจนดิฉันมาอายุ 43 ค่ะ ก็เป็นคู่ที่ ดิฉันนับถือเป็นพี่อ่ะพี่ชายแต่ก็เป็นคนที่มาดามหัวใจตอนที่เราเจ็บปวดกับผู้ชายที่อายุมากกว่าดิฉัน10ปี ค่ะ แล้วก็คนนี้มากกว่าดิฉัน21ปีค่ะแต่ก็เอาความดีของเขาอะนะค่ะก็เลยทำให้แบบก็ดิฉันก็เป็นแฟนเขาค่ะเป็นแฟนเขาเขาก็มีคู่ครองแล้วเหมือนกันเพราะแก่กว่าเราตั้ง21ปี ตอนนี้เลิกกันเป็นไปได้7ปีแล้วค่ะเพราะว่าตอนนั้นเขาก็จะ ตอนที่ดิฉัน43นะขาดกันเลยค่ะขาดกันแบบว่าไม่ได้ทะเลาะกันนะก็โทรไปบอกมันเบื่อกันอะโทรไปบอกเลิกกันเท่านั้นเองค่ะ ตอนนี้เขาก็จะ70แล้วดิฉันก็จะ50แล้วนะคะ ก็เวลาหมดเวรกรรมมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะแล้วดิฉันก็อโหสิกรรมทั้งหมดอะค่ะกับผู้ชายทุกคนที่เข้ามาในชีวิตนะคะแม่ก็ถึงบอกว่าไม่เคยเจอฝรั่งแล้วดิฉันไม่เคยรักฝรั่งเลยนะไม่เคยเลยค่ะ เพราะว่าไม่มีเพื่อนฝรั่งไม่มีแฟนฝรั่งไม่มีสามีฝรั่ง <laughs> สามีไทยก็ไม่มีเพราะว่ามันไม่ได้ลงเอยไปถึงขั้นแต่งงานอะไรเงี้ยเพราะว่าเขามีคู่ครองกันหมดแล้วค่ะก็เป็นแบบว่าเป็นแฟนคนไทยมีเพื่อนไทยเป็นแฟนมีแฟนคนไทยมี แฟนคนไทยเพื่อนคนไทย ค่ะมีแฟนคนไทยมีเพื่อนคนไทยค่ะส่วนฝรั่งเข้ามา คือดิฉันไม่ใช่คนที่ชอบฝรั่งอ่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะวัฒนธรรมที่มันแตกต่างกัน ค่ะแตกต่างกันถึงแม้ว่าจะมีฝรั่งบาง หลายคนละค่ะที่แต่ว่าดิฉันเจอในโซเชียลมีเดียนะที่พูดไทยได้ค่ะพูดฟังได้ค่ะแล้วก็เข้าใจวัฒนธรรมของเอเชียอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า ก็ไม่ได้เจอตัวจริงนะคะไม่ได้เจอตัวจริงกันส่วนที่เจอตัวจริงงั้นก็จะพูดไทยไม่ได้ ค่ะ แล้วก็เหมือนกับมัน อาจจะไม่ใช่เนื้อคู่กันก็เลยไม่ได้ลงเอยไม่เขาเรียกว่าไงก็ไม่ได้มาจีบเราค่ะ เป็นแบบนั้น แล้วส่วนที่ดีออนี่ดิฉันเข้าใจผิดส่วนพี่โจนัสนี่ดิฉัน เห็นในโซเชียลมีเดียแล้วก็ ขอเป็นเพื่อนด้วย ค่ะ แล้วก็คน ที่สามนี่ที่ไปเจอในร้านอาหารนี่ก็คือเจอโดยบังเอิญนะคะแต่ก็เขาก็ไม่ได้เข้ามาอะไรก็ ตอนนี้เขาก็ไม่มาที่ร้านอาหารหลายวันแล้วค่ะสี่วันได้ละค่ะก็ดิฉันก็เลย ก็ไม่ว่าอะไรเพราะว่าดิฉันก็ต้องเป็นคนเป็นผู้หญิงอะที่รอให้ผู้ชายเป็นฝ่ายเข้ามา make friend นะคะเป็นเพื่อนค่ะ เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงถ้าเราจะไปทำความรู้จักก่อนเราจะเสียเปรียบค่ะเพราะผู้ชายอะทุกชาติทุกภาษาเหมือนกันหมดอยากได้ตัว <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าง่ายค่ะอย่างนั้นค่ะก็ต้องระวังเนื้อระวังตัวเพราะผู้หญิงมันเสียชื่อเสียงง่ายไงค่ะแต่โอเคดิฉันบรรลุนิติภาวะแล้วขอโทษค่ะดิฉันน่ะบรรลุนิติภาวะแล้วพูดไม่ชัดค่ะก็ถ้าการจะ ไปกับใครหรืออะไรเงี้ยก็โอเคเราก็ดูแลตัวเองได้ระดับหนึ่งนะคะแต่เราก็กลัวความใจอ่อนเราเหมือนกันค่ะเวลาที่ เราก็กลัวว่าเราจะแบบว่า หลงรักเขาเอาพูดตรงๆค่ะก็เลยพยายามที่จะ ไม่ได้เรียกว่าเล่นตัวนะเรียกว่า รักนวลสงวนตัวดีกว่าค่ะ แต่อดีตที่มันผ่านมาก็ผ่านไปค่ะ ส่วนที่ถ้าจะเริ่มใหม่อะค่ะก็ต้องเริ่มด้วย การคบหาดูใจดีที่สุดค่ะดีที่สุดนะคะแล้วก็ไม่ปล่อยเนื้อปล่อยตัวค่ะเพราะว่ามันผู้ชายประเทศไหนก็ช่างค่ะเขาก็ไม่ชอบอะไรที่ง่ายๆเหมือนดอกไม้ริมทางนะคะเพราะฉะนั้นเรา ก็คงจะดิฉันก็ไม่ได้ฝักใฝ่ไม่ได้ฝักใฝ่ละค่ะเกี่ยวกับฝรั่งนะ เพราะว่าพูดถึงอะถ้าฝรั่งอะจะให้ดิฉันไปอยู่ต่างประเทศอะดิฉันก็ไม่ไปค่ะเพราะหน้าที่การงานดิฉันอยู่ที่นี่ นะคะ บ้านช่องอะไรอยู่ที่นี่หมดแล้วดิฉัน โอเคมีครบหมดแล้วถ้าไปอยู่ที่นู่นอะภาษาอังกฤษดิฉันไม่ดีหางานทำที่ดีคงยากค่ะแล้วถ้าเขาทิ้งขว้างอ่ะดิฉันก็จะลำบากแต่ถ้าอยู่ที่ประเทศไทยอ่ะถ้าเกิดเขาทิ้งขว้างจริงๆนะคะเจ้าชู้หรืออะไรเงี้ยดิฉันก็ คือดิฉันมีหน้าที่การงานมีอะไรดิฉันไม่มีปัญหาอยู่แล้วค่ะก็ถอยให้อยู่แล้วไปให้อยู่แล้วนะคะถ้าเกิดว่าหมดรักเราอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นจะเป็นผู้ชายไทยหรือว่าผู้ชายฝรั่งถ้าเกิดว่าหมดรักเราแล้วดิฉันอยู่ในประเทศของดิฉันดิฉันเอาตัวรอดได้ค่ะแต่ถ้าอยู่เมืองนอกอ่ะมันเอาตัวรอดยาก เอาตัวรอดยากหมายถึงว่า <laughs> ได้งานที่ไม่ดีด้วยแล้วสองถ้าเกิดว่ากลับประเทศไทยนะคะก็คือแบบเลิกกับเขากลับประเทศไทยมันก็มีบ้านอยู่ค่ะแต่ว่าหน้าที่การงานมันออกมาแล้วไงแล้วจะมาสมัครงานที่เมืองไทยอ่ะอายุก็เยอะแล้วดิฉันหมายความว่าอย่างนี้นะคะค่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็ เตือนผู้หญิงหลายคนค่ะว่า ไม่จำเป็นจะต้องยอมเสียสละขนาดนั้นนะคะถ้ามีหน้าที่การงานที่ดีมีอะไรครบ perfect หมดแล้วเราอยู่ที่ประเทศเราดีที่สุดค่ะแล้วก็วางตัวให้ดีนะคะอย่าเสียเนื้อเสียตัว จนกว่าจะ รักกันแท้จริงค่ะ แต่งงาน หรือว่าจดทะเบียนสมรสอะไรเงี้ยซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยจะผูกมัดกันเรื่องทะเบียนสมรสละเพราะว่า เขาเรียกว่าไงคือ ถ้าผู้ชายมีหนี้มาเราก็ต้องรับผิดชอบด้วยหรือถ้าผู้ชายก็กลัวเหมือนกันถ้าผู้หญิงมีหนี้มาหนี้สินนะคะผู้ชายก็กลัวเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วไอ้ตรงนี้ต้องดูกันนานๆก่อนจะจดทะเบียนสมรสเท่านั้นเองนะคะผู้หญิงสมัยใหม่ค่ะโอเคค่ะค่ะนี่เป็นประสบการณ์ของดิฉันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ บาย